ไอคิมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ทำไมเชียร์ถึงตั้งหัวข้อ กับดักของการออมนะครับวันนี้ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เห็นพี่คิม Property Life เขาไอ พูดถึงกับดักของการออม แต่เชียร์ก็ยังไม่ได้ดูอะครับ แต่ว่าก็พอจะเข้าใจอยู่ก็เลย ได้เป็นหัวข้อวันนี้ที่จะเล่าสู่กันฟังระหว่างที่เชียร์กำลังขับรถกลับบ้าน ตอนแรกว่าจะโทรหาแม่แต่แม่ไม่รับ ก็เลยจะเล่าเรื่องนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆเข้ามาก่อน ว่าขับรถ แป๊บหนึ่ง อ๋อเขาจะเข้า 5 โมงเย็นนะรถเยอะมาก 5 โมงเย็น 32 นาที วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำเร็จของเชียร์นะครับ เป็นวันสำคัญมาก เชียร์เมื่อวานติดตั้งไฟ ติดตั้งน้ำ เคลียร์ลูกค้าตู้กาแฟ เคลียร์ตู้กาแฟตู้เก่า เคลียร์ตู้ล้างรถ หยอดเหรียญ เคลียร์หลายๆอย่างในชีวิตครับทุกคน แม้แต่ตัดผมตัวเองก็เคลียร์แล้ว ที่ตัดผมเก่าก็เปลี่ยนเป็นที่ตัดผมใหม่ คนเยอะมากมาก มาให้เหรอ ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อนทุกคน เชียร์ขับรถ ดูรถแป๊บนึง แล้วระหว่างรอคนดู เขากำลังเข้ามานะครับ ก็วันนี้พวกเราทำอะไรสำเร็จบ้าง ก็หลายอย่างเลยเนาะ ทั้ง อะไรนะ ซ่อมตู้น้ำหยอดเหรียญ แล้วก็ วันนี้ก็จะขายตู้กาแฟนะครับ จะขาย มีลูกค้าสนใจอยู่3ตู้นะครับ แต่สุดท้ายลูกค้าเขาก็ไม่ซื้อ เขาบอกว่าขออนุญาตไม่ดีลนะครับ แล้วเขาก็กลับบ้านไป มาจากตั้งอะไรนะ จันทบุรี ใช่ใช่ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดู 55 คนนะตอนนี้ วันนี้เชียร์จะพูดถึงเรื่องกับดักของการออมนะครับ ก็ การออมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆทุกคน การออมเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าเราไม่มีเงินออมเนี่ย เราก็จะไม่มีเงินลงทุน ฉะนั้น การที่จะมีเงินลงทุนได้เนี่ย เราก็ต้อง เริ่มต้นจากการออมที่ดีก่อนใช่ไหมครับเพื่อนๆ แน่นอน กูรูหลายคน ไม่ว่าจะความรู้ด้านการเงินไหนๆเพื่อนๆจะดูใน YouTube หรืออ่านหนังสือเขาก็จะสอนว่า step แรกก็คือการเก็บเงินให้มี เงินออม
ไม่ไม่ใช่
เท่ากับรายจ่าย
เคอรี่มันมาส่งของอะมันโทรมาฉัน
จริงเหรอ
เออ
เราก็โทรกลับสิ เขาบอกให้เก็บเงินออมเท่ากับการที่เรามีรายจ่าย 3 ถึง 6 เดือน ของรายจ่ายนะครับ บางคนก็บอกให้เก็บถึง10 เดือนของรายจ่าย แต่เชียร์แทบไม่ได้เก็บถึงขนาดนั้นนะครับทุกคนเชียร์ก็ เอาเงินมาลงทุนแทบหมดเรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวก็ว่าได้ แต่ว่าแน่นอนจะทุ่มสุดตัวในการลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า เพื่อนๆจะได้ผลตอบแทนแบบชัวร์ๆเพื่อนๆต้องเข้าใจสิ่งนั้นก่อนต้องมีความรู้ด้านการเงินพอสมควรเชียร์ก็เข้าใจว่า คือว่าเชียร์มีพื้นฐานดี พอสมควรในการทุ่มเงินหมดหน้าตัก แต่ก็ไม่ได้ทุ่มเงินหมด คือว่าเงินที่เชียร์ทุ่มเนี่ยคือเชียร์ได้จากกระแสเงินสดของทรัพย์สินที่เชียร์ลงทุนไปเชียร์ก็เอาเงินนั้นมาต่อยอดไม่ใช่เงินของตัวเองนะครับ เวลาสมมติที่เชียร์เนี่ยเดินขายไก่ใช่ไหมข้าวเหนียวไก่ใส่ถาดห่อ20 บาทเนี่ย เชียร์ก็เดินไปขายตามบ้านอื่นๆเชียร์ก็ลงทุน พอลงทุนเสร็จแล้วก็ได้กระแสเงินสดได้ผลตอบแทนมาใช่ไหมพอเราได้ผลตอบแทนนั่นน่ะ มันแน่นอน ทรัพย์สินที่เราลงทุนไปอ่ะมันยังไม่คืนทุนใช่ไหม พอเราได้ผลตอบแทนใหม่อ่ะเชียร์ไม่ได้เอาผลตอบแทนนั้นไปใช้ก่อนไงไม่ได้เอาไปใช้กินใช้เที่ยวเชียร์ไปลงทุนหมดเลยนะครับ หมดหน้าตัก นั่นแหละความหมายของเชียร์ว่าทำไมเชียร์ถึงกล้าลงทุนหมด เชียร์เอาไป reinvesting อ่ะลงทุนใหม่ลงทุนต่อยอดเดิมของเก่าถ้าเชียร์เก็บออมอยู่เรื่อยๆอ่ะมันก็เงินมันไม่ทำงานให้เชียร์ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องเหนื่อยวันๆทุกคนก็ต้องหาเงินทำงานหาเงินทำงานใช่ไหม ทำงานหาเงินทำงานหาเงินกว่าจะได้เงินมาแล้วเราก็ไปใช้จ่ายหมดค่าบ้านค่ารถค่าลูกค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต ทุกค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วเงินที่เราหามามันก็หมดเราก็ไปเก็บออม เก็บออมเป็นสิ่งที่ดีมากๆทุกคนต้องเก็บออม แต่การจะออมอย่างเดียวมันก็ไม่โอเคอ่ะเราก็ต้องลงทุนด้วย ซึ่งการจะลงทุนอะไรเราก็ต้อง ไม่ใช่แค่ฟังจาก YouTube หรือใครที่พูดอย่างเดียวหรือว่าแค่ฟังเชียร์คนเดียวเพื่อนๆต้องมองโลกให้เห็นว่าเฮ้ย ต้อง สิ่งสำคัญของการเป็นคนรวยเนี่ยก็คือต้องมีฉลาดด้านอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ EQ อ่ะ Emotional Intelligence แล้วก็มีด้านจิตวิทยาจิตวิญญาณในการเข้าใจคน สื่อสารกับคนได้ดี ใช่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งไม่ได้หมายความว่า เพื่อนๆที่ไม่เก่งด้านนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่เกี่ยวมันเป็นแค่เพียงปัจจัยหนึ่ง นะครับ การออมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลย แต่ถ้าออมอย่างเดียวไม่ลงทุนน่ะเราก็ต้องแน่นอนเราต้องทำงาน หนักเราต้องทำงานเหนื่อยไปจนกว่าเราจะลงทุนสำเร็จอ่ะต้องพูดอย่างนั้น CHEER ไม่ได้พูดว่าเพื่อนๆต้องทำงานหนักเหนื่อยไปตลอดชีวิตไม่ใช่ อันนั้นไม่จริง การที่เพื่อนๆจะทำงานหนักเหนื่อยเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงนึงจนกว่าเพื่อนๆจะรู้วิธี ลงทุนแล้วให้เงินมันไปต่อยอด ในชีวิตของเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆให้เงินทำงานแทนเพื่อนๆได้เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องทำงานหาเงินนะครับเงินมันจะเลี้ยงดูเพื่อนๆเองเลี้ยงชีวิตของเพื่อนๆดูแลค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆเองนะครับ ลูกหลานของเงินมันจะไปต่อยอดของมันเอง เวลาเพื่อนๆทำงานได้เงินมาเนี่ย ทุกคนทำงานได้เงินหาเงินง่ายมากทุกคนเลย CHEER พูดตามตรงคนทำงานประจำคนขายของตลาดนัด จะเป็นคุณครูคุณหมอตำรวจนักศึกษานักพยาบาลส่วนใหญ่อ่ะพอเวลาเรียนจบอะไรเงี้ยจะทำงานหาเงินได้เก่งมากๆ แต่ว่าเขาจะพลาดตรงกับดักแห่งความสำเร็จก็คือว่าเขา อันนี้ CHEER ขับรถอยู่ไงอันนี้ไฟเขียวไฟแดงอยู่ CHEER ก็เลยคุยกับเพื่อนๆได้เขาจะเอาเงินตรงนั้นไปใช้จ่ายก่อนอย่างเช่นอะไรซื้อเสื้อผ้าซื้อรถใหม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ซื้อบ้านหลังใหม่ แน่นอนซื้อเสื้อผ้าซื้อขนมซื้อของกินเงี้ยไม่เท่าไหร่ใช่ไหมมันเป็นค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆแต่คนส่วนใหญ่อะคือเอาไปซื้อรถใช่ไหมซื้อบ้านซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆแล้วพอนั่นตอนแรกเฮ้ยผ่อน0%ผ่อนน้อยนะก็อยากจะได้อยากจะครอบครองเพราะมีความโลภอยากจะให้ตัวเองดูรวยหรือว่ามีหน้ามีตาในสังคมใช่ไหม พอซื้อไป สิ่งที่มันกังวลคนอื่นไม่ได้มากังวลกับเราจริงไหมเพื่อนๆเงินน่ะมันเป็นเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆของเราเองพอเราไปซื้อรถซื้อบ้านให้เรามีหน้ามีตาจากนั้นมันความกังวลมันก็อยู่ที่ใครมันก็อยู่ที่เรานะเพราะแต่ละเดือนมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะค่าบ้านค่ารถ พอเพื่อนๆไปทำงั้นมันก็จะติดกับดักแห่งความสำเร็จละเพื่อนๆก็จะ เหมือนอยู่ในสนามแข่งหนูอะวนเวียนอยู่ในกรอบชีวิตที่ หาเช้ากินค่ำจบจากโรงเรียนหรือไม่จบจากโรงเรียน การศึกษาก็ต้องเอาชีวิตแลกเงินเพื่อจ่ายค่าใช้จ่าย เราต้องออกจากวงจรอุบาทนี้ให้ได้สักทีการทำงานหาเงินเป็นสิ่งที่ดีการออมก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เราจะ ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆถึงจิตวิญญาณ ในชีวิตที่เพื่อนๆอยากปรารถนา โดนหัวหน้าสั่งว่าต้องไปทำงานต้องตื่นแต่เช้าต้องไปทำงานตอนดึกหรือตอนวันหยุดที่เพื่อนๆไม่ชอบ หรือว่าเพื่อนร่วมงานดูถูกอะไรเงี้ยมันก็มีหลายปัจจัย ซึ่ง เชียร์ประสบการณ์โดยส่วนตัวเนี่ยเชียร์ก็ เคยทำงานประจำแบบเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เชียร์พูด แล้วก็เคยเรียนหนังสือแบบที่ทุกคนเรียน แต่เชียร์ทำงานประจำแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วเชียร์ก็อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง คอร์สออนไลน์ใน YouTube อะไรเงี้ยมีสอนหรือใครมีสอน เกมกระแสเงินสดพ่อรวยสอนลูกอะไรที่มีสอนเงี้ยเชียร์เข้าไปเล่นหมด เพื่อพัฒนาชีวิตความรู้อย่าไปกลัวเสียงคนอื่นที่วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนๆว่าทำไม่ได้คนอื่นดูถูกสังคมดูถูกเชื่อมั่นในตัวเองครับ ลงทุนไป มีเงินน้อยได้เงินมา10บาทเก็บเงิน1บาทได้เงิน100เก็บเงิน10ได้เงินพันเก็บเงิน100ได้เงินหมื่นเก็บเงินพันประมาณนี้ได้เงินแสนก็เก็บเงินหมื่นอย่างน้อยต้องมีเงินเก็บ เงินเก็บอะแล้วพอนั่นเพื่อนๆเก็บได้เยอะอะ เพื่อนๆก็เอา สัก สมมติเก็บได้พัน เก็บได้พันก็ลงทุนสัก100 บาทอันนี้คือเงินเก็บนะเงินเย็นที่เพื่อนๆไม่ได้เอาไปใช้สมมติยกตัวอย่าง เก็บเงินได้10 บาท เงินเก็บเนี่ยคือว่าไม่ใช่เงินที่เอาไปใช้จ่ายนะเพื่อนๆฟังให้ดีเงินเก็บไม่ใช่เงินที่เอาไปใช้จ่าย หาเงินได้ใช่ไหมก็เอาเก็บเงินส่วนหนึ่งหาเงินได้10 บาทเก็บเงิน1 บาท เดี๋ยวฉันจะพูดใหม่หาเงินได้100เก็บเงิน10 บาท หาเงินได้พันเก็บเงิน100 บาทหาเงินได้หมื่น เก็บเงินสักพัน อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะครับ เราต้องใช้สูตรนี้เพื่อนๆคือว่า พอเพื่อนๆได้รายได้มาเก็บ ก่อนใช้ถ้าเพื่อนๆได้เงินมาแล้วไปใช้จ่ายหมดเนี่ยเดือนชนเดือนเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เหลือเงินเก็บเลยเวลาเราได้เงินมาเนี่ยเราต้องเก็บเงินก่อนเชียร์ไม่ใช่คนที่รวยระดับร้อยล้านหรือพันล้านนะครับที่มาสอนเพื่อนๆแต่จิตวิญญาณเชียร์เป็นอภิมหาเศรษฐีถึงตอนนี้เงินเชียร์จะไม่ได้เป็นแบบอภิมหาเศรษฐีแต่เชียร์เชื่อมั่นว่าโลกภายในเชียร์มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกภายในเชียร์อยู่แบบอภิมหาเศรษฐี infinity แล้วมันกำลังดึงผลักดันเชียร์ให้ไปถึงจุดนั้น โลกภายในเป็นตัวสร้างโลกภายนอกมันจะกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตที่เพื่อนๆต้องการจะเป็นในอนาคต เพราะนั่นเพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเราเก็บเงินอย่างน้อย 10% ของรายได้ที่เราหามาได้ พอเพื่อนๆเก็บเงินได้ใช่ไหม เพื่อนๆเก็บเงินได้10 บาท ยกตัวอย่างใหม่ทำงานได้เงิน100 บาทเก็บ10 บาท พอเก็บได้10 บาทเอา1 บาทนั้นไปลงทุน ทำงานได้พันเก็บเงินได้100 เอาเงิน10 บาทไปลงทุนทำงานได้หมื่น เก็บเงินพันเอาเงินน้อยไปลงทุนประมาณนี้นะครับ นั่นแหละเก็บเงินอย่างนั้นเอาเงินอย่างนั้นแบบไปลงทุนเอาเงินเย็นอะ เงินที่เพื่อนๆ ไม่ได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะเอาไปต่อยอดลงทุนระหว่างที่เราเงินน้อยอะมันคือข้อดีของเราอย่าบอกว่าเฮ้ยการลงทุนมันต้องใช้เงินเยอะฉันไม่มีเงินนี่หว่าอันนั้นมันคือข้ออ้าง ครับเพื่อนๆเพราะถ้าเราผลลัพธ์ดีขึ้นอ่ะลองมองคนที่ประสบความสำเร็จเราผลลัพธ์ชีวิตดีขึ้นอ่ะฐานะเราคงไม่ใช่อย่างนี้เราก็คงฐานะดีขึ้น ทำไมเพื่อนๆถึงจำเป็นต้องฟัง CHEER เพื่อนๆฟังคนอื่นก็ได้แต่ว่า CHEER เนี่ยเป็นเด็กที่อายุ23ที่คิดว่าเฮ้ยพอจะแบ่งปันเรียกได้ว่าแบ่งปันดีกว่าแบ่งปันแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ CHEER ไม่ใช่คนรวยมากมายมหาศาล CHEER คือเอ้ยอยู่จุดหนึ่งไว้ที่แบบว่าเป็นอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ว่าได้ไม่ต้องทำงานเพื่อเงิน เพราะ CHEER มีทรัพย์สินทำงานมาก CHEER มีธุรกิจมากกว่า20สาขา CHEER กู้เงินมาลงทุนให้เงินคนอื่นทำงานแต่แน่นอน CHEER กู้เงินเป็นล้าน CHEER ต้องมีความรู้ด้านการเงินมหาศาลขนาดไหนเพื่อนๆคงเข้าใจ CHEER จ่ายหนี้ธนาคาร 25,000 บาทต่อเดือนตอนนี้เหลือ 22,000 บาทต่อเดือนเงิน CHEER ได้ประมาณ 200,000 ถึง 100,000 100,000 กว่าๆทุกเดือนนะครับ CHEER ใช้เงินทำงาน CHEER ไม่ได้หางานไม่ได้หาเงิน อาจจะว่างๆแค่ไปซ่อมเครื่องซักผ้าหรือล้างเครื่องซักผ้านะครับทุกคนแต่โดยส่วนใหญ่ธุรกิจ CHEER เนี่ยมันทำเงินให้ CHEER โดยตลอดวันๆ CHEER แค่ไปนั่งเก็บเงินแล้วก็ลงทุนต่อยอดนะครับ อาจจะดูแลธุรกิจบริหารธุรกิจแล้วก็พัฒนาธุรกิจให้ดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ CHEER กำลังจะบอกว่าเฮ้ย CHEER อายุเท่านี้มาไกลขนาดนี้ซึ่ง CHEER เชื่อมั่นว่า CHEER ไม่ได้ว่าเฮ้ยมาอวยตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันเก่งไปกว่าเพื่อนๆไม่ใช่เลย CHEER แค่จะบอกว่าเฮ้ย CHEER เนี่ยเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนก็เรียนไม่จบ ไม่ได้มีความรู้มากมายไปกว่าเพื่อนๆอายุก็ไม่ถึงเพื่อนๆความรู้ก็อาจจะไม่มากไปเท่าเพื่อนๆในสาขาวิชานั้น CHEER ทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ CHEER อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆอ่ะมีความปรารถนาแรงกล้าคิดใหญ่ไม่ยอมแพ้อย่าไปฟังเสียงคนอื่นเพื่อนๆฟัง CHEER เพื่อนๆจะสัมผัสได้จากภายในว่าเฮ้ย CHEER พูดเพราะความหวังดีไม่ใช่ว่าพูดดูถูกเหยียดหยามไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้พูด ให้เพื่อนๆต่ำลงอ่ะพูดเพื่อดึงเพื่ออัพระดับเพื่อนว่าเฮ้ยอย่ายอมแพ้เว้ย CHEER เข้าใจว่าชีวิตของเราอ่ะมันต้องมีลูกที่ต้องดูแลเว้ยมีแฟนที่ต้องเลี้ยงมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล บางคนอาจจะต้องมีรถมีบ้านใช่ไหมมันต้องมีรายจ่ายแต่ CHEER เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้แน่นอน หาเงินได้10 บาทเก็บ1 บาทเอาง่ายๆให้มีเงินเก็บก่อนแน่นอนชื่อคลิปนี้คือกับดักของการออมใช่ไหมล่ะคือว่า สื่อความหมายมันก็สื่อตรงๆอยู่แล้วว่าไม่ให้ออมอย่างเดียวต้องเอาไปลงทุนด้วยเพราะถ้าเพื่อนๆไม่ลงทุนอ่ะเพื่อนๆก็ต้องทำงานตลอด เพื่อนๆจะต้องทำงานไปตลอดจนกว่าเพื่อนๆจะมีเงิน ผลกำไร ผลตอบแทน passive income มากกว่าค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆ มีในแต่ละเดือนนะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็คือ
กำลังมันเลย
สิ่งที่ CHEER ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเค งั้น CHEER ถึงบ้านก็แล้วนะครับ ทุกคนไว้เจอกัน สวัสดีครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ CHEER ด้วยนะครับ
กำลังเข้าไปในเนื้อในหนังในเลือดเลยอืม
ไว้เจอกัน ติดตาม ไลฟ์ EP หน้านะครับไว้เจอกันนะครับ
อืม